คือน้องเนี่ยเดินทางมาจากภูเก็ตครับ ก็ประมาณเรื่องนี้ประมาณปีกว่าแล้วครับ มีผมใช้คำว่านักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็คุกคามข่มขู่ครอบครัวนี้ฮะพูดง่ายจนเขาอยู่ไม่ได้ฮะ คือน้องเนี่ยกับครอบครัวเนี่ยมีบ้านตัวเองนะแต่ว่าอยู่ไม่ได้เนี่ยผมว่ายังแปลกใจเลย ก็มีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยฮะมีการข่มขู่คุกคาม ก็สาเหตุผมว่าสอบถามว่ามันเป็นเรื่องที่ฮะที่ของน้องเนี่ยผมได้ดูว่าเป็นที่ถูกต้องตามกฎหมายของกรมโฉนดที่ดินฮะ อ่าพูดง่าย ในโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นมีชื่อของพ่อเขาข้างหลังก็เป็นชื่อของพ่อเขาแต่ทางนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย พูดง่ายจะเอาที่ของน้องเนี่ยเป็นส่วนบุคคลเนี่ยอ่าพูดง่ายจะมาตั้งทำมาหากินแต่น้องเนี่ยก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่จังหวัดภูเก็ตก็ประมาณ ร้องต่อพนักงานสอบสวนก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งฮะพนักงานสอบสวนก็คดีไม่คืบหน้าที่มาในครั้งนี้ฮะเพราะว่าใช้ชีวิตเขาเนี่ยอยากกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตกลับไปอยู่บ้านนะที่จังหวัดภูเก็ตพ่อแม่เขาตอนนี้ต้องพูดง่ายต้องหนีกระเจิงฮะต้องไปอาศัยเพื่อนบ้านอยู่ครับอ่ามันไม่มีความเป็นธรรมกับครอบครัวนี้เลยจึงมาร้องผมนำมาสู่ร้องกองปราบให้ดูแล ในด้านคุ้มครองพยานเกี่ยวกับนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยครับที่คุกคามเดี๋ยวผมจะให้น้องเล่าที่ไปที่มาว่าสาเหตุเป็นยังไงต้องมีการหนีหัวซุกหัวซุนครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ วันนี้นะคะเรามาในฐานะของผู้เสียหายนะคะหนูเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อมาร้องเรียนต่อกองปราบนะคะเนื่องจากว่าเราโดนเอ่อผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นนะคะของจังหวัดภูเก็ตนะคะก็แล้วก็พี่น้องของเขานะคะพยายามข่มขู่คุกคามพยายามฆ่าหลายครั้งนะคะแล้ววันนี้เรามีชีวิตรอดเพื่อที่จะมา เอ่อเอาเรื่องนี้ค่ะมาสู่สาธารณชนนะคะแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเรานะคะวันนี้เรามาด้วยเอกสารหลักฐานนะคะทุกอย่างเรามีเอกสารหลักฐานถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เอ่อเราเนี่ย โดนผู้กระทำความผิดอะค่ะกระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นระยะเวลานานมากๆนะคะสามปีกว่าแล้วเราไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านของเราได้นะคะเนื่องจากว่าพี่น้องแท้ๆร่วมบิดามารดาของผู้ใหญ่บ้านนะคะมีการข่มขู่คุกคามนะคะติดตามเราเวลาเราออกจากบ้านเนี่ยค่ะก็ขับรถตามนะคะแล้วก็ขู่ฆ่าหลายครั้งพยายามฆ่าก็หลายหนนะคะ เอ่อเราแจ้งความไปนะคะในสภ.ท้องถิ่นนะคะเกือบยี่สิบฉบับแต่เรื่องกลับเงียบนะคะแล้วก็ สารวัตรที่ดูแลในขณะนั้นนะคะก็มีการสายตรงไปหาผู้ใหญ่บ้านนะคะ เรื่องก็กลับเงียบแล้วก็รับปากว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกแต่สุดท้ายอะค่ะหลังจากที่เรา แจ้งความไปนะคะเหตุการณ์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนักมากๆนะคะวันละหลายๆหนนะคะซึ่งกล้องวงจรปิดของที่บ้านนะคะก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆใน การกระทำอันป่าเถื่อนนี้ได้นะคะ เราก็ทำตามสเต็ปนะคะโดยการโทรไปหาผู้ใหญ่บ้าน เรามีเอกสารสำคัญที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยการตอบหนังสือกลับมาโดยที่เราเนี่ยส่งหนังสือไปว่าขอให้ท่านเนี่ยช่วยระงับพฤติกรรมของพี่น้องตัวเองช่วยปรามพฤติกรรม ในการในการข่มขู่นะคะคุกคามแต่ผู้ใหญ่บ้านตอบหนังสือกลับมานะคะว่า ไม่อาจกระทำการไกล่เกลี่ยได้นะคะเนื่องจากที่ดินตรงนี้เป็นที่สาธารณะซึ่งถ้าท่านเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านท่านดูแลพื้นที่เนี่ยในพื้นที่ของท่านเนี่ยท่านต้องดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ว่าจะตรงไหนถูกไหมคะแต่เนี่ยให้เหตุผลมาแล้วละเว้นปฏิบัติหน้าที่เรามีหลักฐานนะคะตรงนี้นะคะละเว้นปฏิบัติหน้าที่มหนึ่งห้าเจ็ด หลังจากนั้นนะคะก็เหตุการณ์ก็ดำเนินเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทวีความรุนแรงหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถืออาวุธมีดนะคะมายืนรอหน้าบ้าน พูดว่าจะปิดตายประตูบ้านเราไม่ให้เราเข้าออกบ้านทุกครั้งที่เรามีการออกจากบ้านนะคะมีการด่าทอคุกคามแล้วก็มีการขู่ที่รุนแรงแล้วไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะคือการขู่ฆ่าล้างครัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็ ตอนนี้เราก็แจ้งความแล้วเราก็ทำตามสเต็ปโดยการเราไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยจะเป็น ตัวช่วยของเราเพราะว่าศูนย์หน่วยงานแห่งนี้เขาช่วยเรื่อง ความยุติธรรมนะคะแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนแต่สุดท้ายแล้วเรื่องกลับเงียบนะคะ มีการเอาเอกสารของผู้ร้องอะค่ะ ช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านนะคะในการให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยเอาออกมาใช้โดยการเซ็นกำกับด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ เอกสารสำคัญนี้เป็นเอกสารที่เขาจะต้องปกปิดตัวผู้ร้องนะคะเพื่อไม่ให้ มีความอันตรายนะคะเพื่อเซฟความปลอดภัยแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เอกสารฉบับนี้ที่ผู้ร้อง ได้ส่งมอบไปยังหน่วยงานศูนย์ดำรงธรรมอะค่ะที่ท่านบอกว่าดำรงอยู่ในธรรมเนี่ยสุดท้ายแล้วอะ ผู้กระทำความผิดเอาออกมาใช้แล้วก็ไว้ต่อสู้ในศาลนะคะ แล้วที่แย่ที่สุดก็คือเราเนี่ยได้ทำตามสเต็ปตามกฎหมายนะคะเราก็ไปร้องเรียนในอำเภอทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะเรื่องราวก็กลับเงียบนะคะไม่มีการแก้ไขใดๆเลยแล้วเราก็เดินทางไปร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะโดยการทำหนังสือไปไม่ว่าจะเป็นในอำเภอหรือว่าหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเราได้ทำหนังสือไปแล้วเราก็ใส่เหตุการณ์ต่างๆอะค่ะอ่าเหตุการณ์ต่างๆไปในหนังสือนะคะ
ครับมีอะไรมั่งฮะเอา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 รูปภาพครับ
รูปรูปรูปภาพค่ะ รูปภาพเมื่อกี้ค่ะ อ่า
ครับเอาเลยฮะ
นี่ค่ะ
ดูให้ให้ผู้สื่อข่าวดูครับ
ดูนะคะ ถือขวานอยู่หน้าบ้านนะคะ ค่ะถือขวานอยู่หน้าบ้านค่ะ เนี่ยค่ะใครจะกล้าออกจากบ้านล่ะคะ มีการเอาอาวุธนะคะมาอยู่หน้าบ้านเราถ้าไม่มีประตูรั้วอันนี้ค่ะ ชีวิตของเราก็คงจะไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะมาหาพี่ๆนักข่าวแล้วก็มาร้องความเป็นธรรมนะคะ ค่ะมีอีกค่ะมีภาพเยอะ
มีรูปมาดูรูปรูปต่อ
อันนี้คือปิดตาย
มากค่ะ
ไปฮะ
ครับ
นี่คือปิดตายประตูบ้านเรานะคะ
ตายครับ
ในเหตุ
นี่คือปิดตาย
จริงๆในเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นการปิดตายประตูบ้านนะครับ
ปิดตายประตูบ้านเรา
แล้วก็เป็นการที่มาเอ่อข่มขู่ติดตามมาถึงหน้าบ้านนะครับ เวลาเราเข้าเราออกเนี่ยครับใช่
เชิญเลยครับพูดเลยครับพูดเลย
นะครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นี้ก็คือมาที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็มาติดตามเรา แล้วก็ พฤติกรรมก็คือข่มขู่เราหาเรื่องเรานะครับ ตรงนี้ นะครับ
ยังมีเหตุการณ์
แล้วก็ยังมีก่อกวนอีกนะฮะ
ทั้งกลางวันและกลางคืน
กลางคืนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวอาจจะขอเปิดคลิปสักนิดนึง เพราะว่าทางเราเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่อยากจะนำเสนอนะครับ ที่เราสาเหตุที่เรามาร้องวันนี้เนี่ย เพราะเนื่องด้วยความปลอดไม่ปลอดภัยของเรานะครับ มันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้กระทำความผิดทางเราเนี่ยได้แจ้งความดำเนินคดีไปหลายคดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังเงียบเฉย ผู้กระทำความผิดไม่ถูกอะไรเลยครับ ไม่ไม่เคยโดนอะไรเลย จนตอนนี้เนี่ยครับทางเราเนี่ยเลยต้องมาร้องที่กองปราบนะครับ เพื่อให้ช่วยคุ้มครองความปลอดภัยให้กับเรา แล้วก็ช่วยดูแล แล้วก็ช่วยดำเนินคดีนะครับ อย่างเร่งรัดอย่างถูกต้องตรงไปตรงมานะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยคลิปวิดีโอที่ผมจะเปิดเนี่ยเป็นคำท้าทายของ ผู้กระทำความผิดนะครับ ว่า ตำรวจไม่เห็นจะทำอะไรเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะฮะ
อ่ะเชิญเลยครับ
สภอะไร
สปอะไรฮะ
ท้องที่สภอะไร
สพอเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อเชิงทะเลฮะ
เชิงทะเลค่ะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อำเภอ อำเภอถลางครับ
แจ้งความดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้าง
ค่ะ มีข้อหาอะไรบ้าง่
เอ อข่มขู่คุกคามครับ
ขู่คุกคาม
ครับผม แล้วก็ทำลายทรัพย์
ดำเนินคดีกับบุคคลในรูปภาพในคลิป
ค่ะเป็นพี่น้องผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ คดีบุกรุกเอ่อแจ้งความบุกรุกครับผม
เราเรา
คดีนี้เราเราโดนคุกคามมานานเลย
นาน
อ่านานนานแล้วครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ ก็เกือบเกือบ
ปลายปีหกสามค่ะ
ได้ได้ครับใช่ใช่
ปลายปีหกสามค่ะ
มันจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีหกสาม
แล้วก็ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จนปัจจุบันนี้
เรา ยังมีเกิดขึ้นอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
เราร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นคือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสายตรงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะ
หน่วยงานปกครองในจังหวัด
ผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาจะขึ้นตรงกับนายอำเภอนะคะแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดและกระทรวงมหาดไทยเราทำตามสเต็ปถูกต้องทุกขั้นตอนไม่มีการข้ามนะคะขั้นตอนเราร้องไปยังศูนย์ดำรงธรรมกับเงียบแล้วก็เอกสารหลุดรั่วนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านแล้วเรายังไปที่ในอำเภอทั้งคนเก่าคนใหม่เข้าพบนะคะแต่ก็กลับเงียบนะคะแล้วก็ไปหาผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเราส่งหนังสือไปทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ แล้วเราก็ได้พบกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งรับเรื่องมารับเรื่องของครอบครัวเรานะคะเมื่อประมาณพฤศจิกาได้เข้าพบไปแต่สุดท้ายแล้วหลังจากพบกับผู้ว่าเอ่อรองผู้ว่าราชการนะคะกลายเป็นว่าวันถัดมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็นำคนนะคะบุกรุกเข้ามาในที่เราโดยกล่าวอ้างว่าจะจัดงานลอยกระทงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจีบไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ